สวัสดีจ้ามิลิน ฉันคืออนาโวยตัวจริงนะ
กุมมือฉัน
อนาโวยวายโวยวายไปเลย ปล่อยฉันนะฉันดีอ้าว
ถ้าช่วงเย็นก็จะมีบ้างเรือประมาณห้าโมงเย็น ต้องต้องต้องเดินต้องเดิน
วันนี้เรามาถ่ายบ้านเขา มันก็จะเสร็จเร็วๆหน่อย อืม กลับบ้านดีกว่า
ว้าว
เอออ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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  ไม่ไหวพี่สาวไม่ไหวแล้ว
ขอโทษเปลี่ยนฟิลเตอร์ไม่ทัน
ตึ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 กิมนันจูกิมสุขีมินยูกีจงฮงโซพักจีนีกิมเดฮจน
บริการทุกระดับประทับใจ เอ้า นวดไปเมื่อยไป
อ๋อขอโทษทีครับเมื่อกี้เผลอหลับ
ฟังเพลงเดือนสิบสอง เปิดไฟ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 วู้วู้วู้ ทำไมนักร้องลิฟต์ไม่ตรง พี่เบิ้มปวดหัวเหรอ พี่เบิ้มปวดหัวเหรอ บายบายแล้วจะมาใหม่นะ แค่ตื่นนอนด้วยกัน ฝนตกด้วยกัน หัวเราะด้วยกันมาทำงานก็คงดี
ไม่จ้าตอนนี้ตื่นตีสี่นะ
เอาใหม่เริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่
กินกินข้าวเสร็จยังไม่ ถ่ายเลย เริ่มเลย
เริ่มเลย บนหัวอีกแล้วค่ะ
หยุมหัวโอนห้าพัน
โอนมาเลยโอนมาเลย
君の虜になってしまえば。
ขอบคุณค่ะ คุณเกตวรินทร์โอ้ผมดกผมยาวแบบเฮียเกตเลยครับ ขอบคุณค่ะ คุณเกตวรินทร์โอ้ผมดกผมยาวแบบเฮียเกตเลยครับ นี่คนตัวสูงเขาคุยกัน ขาเรายังไงขาเราถึงพื้นเขาเขาเขาขึ้นไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้แล้ว
ขึ้นไม่ได้
ไหนขึ้นสิขึ้นสิ
ต้องปีนต้องปีน
ขึ้นสิ
ต้องปีน
เออนี่ จังหวะขาลอยมา
ก็มีอยู่แล้วตัวนึง
<laughs>